นี่คือที่สุดของรองเท้าวิ่งแนว Super Trainer ประจำปี 2025 เป็นรองเท้าวิ่งที่ใช้งานได้หลากหลายรูปแบบ จะใส่ออกกำลังกายทั่วไป จะใส่ฝึกซ้อม จะวิ่งช้าหรือจะวิ่งเร็ว รวมถึงการวิ่งระยะไกลใช้ได้หมด และรองเท้าที่ผมกำลังพูดถึงอยู่นั่นก็คือ BrooksHyperionMax3 ในช่วงนี้เพื่อนๆจะสังเกตว่าผมใช้รองเท้าคู่นี้บ่อยมากเลยนะครับในการนำไปใช้ในการแข่งขันวิ่งในรายการใหญ่ๆนะไม่ว่าจะเป็นการนำไป First Run ครั้งแรก 12.195 กิโลที่ Bangsaen42 และต่อมาได้นำไปใช้ในการแข่งขันวิ่งในระยะ Half Marathon ที่โคราชมาราธอนรวมถึงการทำ sub 2 ส่งท้ายปีในระยะ Half Marathon ที่งาน Amazing Thailand Marathon บางกอกประจำปี 2025 ที่ผ่านมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนั่นเอง และในปีนี้ผมยังเหลือการแข่งขันอีก 2 รายการนั่นก็คือซีนิกมาราธอนจันทบุรีและบางแสน 21 ผมก็จะใช้รองเท้าวิ่งคู่นี้ในการแข่งขันด้วยนะครับ นั่นหมายความว่าตลอด 2 เดือนที่ผ่านมางานวิ่งงานใหญ่ๆ จบด้วยรองเท้าวิ่งคู่นี้ คือมันดีมากๆเลยนะ ถ้าเพื่อนๆที่ติดตามผลงานของผมมาโดยตลอดเนี่ยสังเกตได้ง่ายๆเลยว่าถ้ารองเท้าวิ่งคู่ไหนผมนำมาใช้บ่อยมากเนี่ยคู่นั้นมันดีจริงนะก็คือคู่นี้เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ในปีนี้นี้ใช้บ่อยมาก โดยเฉพาะในช่วง 2 เดือนที่ผ่านมางานใหญ่ๆกินเรียบเลยนะครับ และประจวบเหมาะกับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาผมได้มีโอกาสไปพบกับคุณเหนียวซึ่งดูแล Brooks ประจำประเทศไทยอยู่เนี่ยคุณเหนียวก็ให้ข้อมูลมาว่าแม้แต่นักวิ่งจากค่าย Brooks ประเทศไทยเนี่ยยังชื่นชอบรองเท้าวิ่งคู่นี้มาก คือเอาง่ายๆรองเท้าวิ่งคู่นี้มากลบกระแสรองเท้าวิ่งตัวท็อปอย่าง Hyperion Elite แบบสนิทเลยนะครับ ดังนั้นคู่นี้มันดีจริงๆนะ คือเอาง่ายๆ ผมยังทำ sub 2ได้อะ <laughs> กับรองเท้าคู่นี้ทั้งๆที่จริงๆมันเป็นเพียงแค่ Super Trainer เท่านั้นเอง มันไม่ใช่ super shoes นะ แต่เท่าที่ได้ลองสวมใส่มา รองเท้าวิ่งคู่นี้ถือว่าเทียบเคียงและเอาชนะรองเท้าวิ่ง Super Shoes บางค่ายได้เลย นี่ <laughs> การันตีสักขนาดนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของสเปคและเทคโนโลยีของรองเท้าวิ่งคู่นี้กันนะครับ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ BrooksHyperionMax3 มีน้ำหนัก 280 กรัม เมื่อเปรียบเทียบกับไซส์ 9 US มาพร้อมกับ drop 6 โดยมีความสูงของส้นเท้า 46 มิลลิเมตร และความสูงของหน้าเท้า 40 มิลลิเมตร Upper เป็น Engineer Mesh ที่มีความยืดหยุ่น แข็งแรง ทนทาน ระบายอากาศได้ดี แม้กระทั่งการใช้งานที่หนักหน่วงและยาวนาน รองเท้าคู่นี้มีการบุนวมตรงบริเวณพื้นที่ด้านในนะ อาจจะไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายนะ แต่นวมที่ให้มาก็ถือว่ามีความหนาพอประมาณนะครับ ไม่ได้บางจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้หนานุ่มอะไรมากมายนะครับ ก็คือให้มาด้วยนะ และส่วนที่สำคัญก็คือในส่วนของ heel counter ตรงนี้นะครับ โครงสร้างแข็งแรงมากๆนะ นี่ผมลองบีบดูแล้วนะครับ คือมันบางแต่โอ้โหเขาให้มาแบบแข็งแรงสุดๆเลยนะ แล้วก็ตรงบริเวณตรงนี้มีหูแบบนี้นะครับ ก็เป็นหูเล็กๆนะ หูเล็กๆนะ ก็พอเกี่ยวได้นะครับ แล้วก็ส่วน ลิ้นรองเท้านะครับ ลิ้นรองเท้าจะเป็นแบบเชื่อมต่อกัน เพื่อที่จะสวมใส่แบบคล้ายๆกับถุงเท้า แต่ความน่าสนใจก็คือถึงแม้ว่าเขาจะทำลิ้นรองเท้าให้เชื่อมต่อกันแล้วเนี่ย ข้างในยังมี side wing ให้ด้วยนะครับ ก็เลยทำให้รองเท้าคู่นี้ค่อนข้างที่จะมีโครงสร้างเห็นไหมแบบมันจะทรงมันจะสวยอยู่ตลอดเวลานะครับ ส่วนเชือกรองเท้าก็เป็นเชือกเส้นแบนมีความยาวประมาณหนึ่ง อันนี้ไม่มีปัญหาในเรื่องของการผูกเชือกรองเท้านะ ผมผูกเชือกได้ตามปกติสบายๆ แล้วก็ความยืดหยุ่นของเชือกรองเท้าถือว่าให้ความยืดหยุ่นได้ดีนะครับ แล้วก็ด้านในนะครับแผ่น insole จะ ติดกาวไว้นะครับ ติดกาวไว้นะ ก็คงไม่ต้องดึงออกมานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ midsole ประกอบด้วยโฟม 2 ชั้น คือชั้นบนเป็นโฟม DNA Gold ให้ความนุ่มยืดหยุ่นคืนตัวได้ดี ส่วนชั้นล่างเป็นโฟม DNA Flash V2 ให้ความนุ่มแน่น ให้ความมั่นคง และตอบสนองได้ดี ตอนนี้ผมลองบีบในส่วนของโฟมนะครับ ซึ่งจะมี 2 ชั้นด้วยกันนะครับ ชั้นบนเนี่ยที่เห็นเป็นสีออกแบบสีโอรสตรงนี้เนี่ยจะเป็นโฟม DNA Gold นะครับ ก็จะสัมผัสถึงความนุ่มนะครับ ไม่ว่าจะบีบตรงบริเวณไหนก็ตามนะครับ ด้านบนบริเวณตรงนี้นะ ด้านบนขนาดบางๆแบบนี้ก็ยังให้ความรู้สึกนุ่มมากนะ ถือว่านุ่มนุ่มที่สุดเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านล่างที่เป็นโฟม DNA Flash เวอร์ชัน2 นะครับ ก็จะ ออกจะนุ่มๆ แน่นๆนะครับ แต่ก็พอสัมผัสความนุ่มได้นะ คือคู่นี้ผ่านการใช้งานเกือบจะครบ100กิโลแล้วมันก็ผ่านการนวดมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็ถือว่านุ่มนะครับ แต่คือตอนแรกเนี่ยมันจะออกแน่นๆไปเลยนะครับ ก็จะมีความแตกต่างกัน คือเอาง่ายๆเลยนะครับ ในส่วนของโฟม DNA Go เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการรองรับแรงกระแทก และในส่วนของโฟม DNA Flash เวอร์ชัน2เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของเสริมสร้างความมั่นคงเวลาเราลงเท้าให้ด้วยนะครับ มาต่อด้วย 2 เทคโนโลยีที่น่าสนใจก็คือ Nylon Speed Volt Plate แผ่นไนลอนที่คั่นกลางระหว่างโฟมทั้งสองชั้น ที่ช่วยเสริมความมั่นคงและปรับความสมดุลทำให้วิ่งสนุกมากขึ้น รวมถึง Rapid Roll Rocker พื้นรองเท้าทรงโค้งที่ช่วยให้การเคลื่อนที่ไปข้างหน้าเป็นไปได้อย่างนุ่มนวลและราบรื่น คราวนี้เรามาดูในส่วนของ Nylon Speed Volt Plate ตรงนี้นะครับ ก็จริงๆมันก็คล้ายกับพลาสติกทั่วไป เนี่ยข้อก็จะเสียงประมาณนี้นะครับ ก็รู้สึกว่าเขาจะวางตลอดแนวแล้วก็เหมือนกับว่าจะแยกเป็นแฉกออกมานะ เป็น2ง่ามตรงนี้นะ อันนี้ผมไม่มั่นใจนะ พอดีเขานี่ให้ดูตรงบริเวณนี้แล้วก็ตรงบริเวณนี้นะ ตรงนี้มันจะมีตรงจุดแยก ออกจากกันนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะส่วนหนึ่งมันช่วยในเรื่องของการเสริมในเรื่องของความมั่นคงนะครับ รองจากในส่วนของตัวโฟม DNA Flash เวอร์ชัน2 ด้วยนะครับ แล้วก็อีกเทคโนโลยีหนึ่งที่น่าสนใจก็คือในส่วนของตรงบริเวณ rocker นะครับ ที่จะช่วยให้การเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะ เวลาเราลงเท้าไปแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะกลิ้งเท้าไปได้ง่ายมากขึ้นนะครับ ถือว่าตรงเนี้ยเป็นส่วนช่วยที่จะเพิ่มความเร็วให้รองเท้าวิ่งคู่นี้เนี่ยวิ่งได้สนุกมากขึ้นนะครับ และปิดท้ายด้วย Outsole เป็นพื้นยาง Road Track Rubber ที่มีความทนทานและให้การยึดเกาะได้ดีทุกสภาพพื้นผิว ตอนนี้ผมลองใช้นิ้วกดตรงบริเวณพื้นยาง Outsole นะครับ ทุกๆตำแหน่งเลยนะ ก็จะสัมผัสถึงความ เรียกว่ามันมีความยืดหยุ่นกำลังดีนะ ไม่ได้ถึงกับแข็งจนเกินไป และอีกอย่างหนึ่งคือพื้นยางเนี่ยผ่านการใช้งานเกิน 80 กิโลเมตรแล้วเกือบจะแตะ 100 กิโลเมตรแล้ว ก็ถือว่ามีความทนทานถึงแม้ว่าจะเริ่มมีอาการสึกเกิดขึ้นตรงบริเวณข้างเท้าด้านนอกนะครับ แต่พื้นยางเขาให้มาแบบว่าหนานะครับ น่าจะหนาประมาณ 2 มิลลิเมตรนะครับ ถ้าสังเกตด้วยตาตรงนี้นะครับ ก็ถือว่ายังใช้งานได้อีกนานนะครับ แล้วก็ ผมยังเหลือการแข่งขันอีก 2 งานในปีนี้นะครับ ก็รวมๆแล้วเนี่ยรองเท้าคู่นี้น่าจะผ่านการใช้งานเกิน 150 กิโลเมตรเนี่ย ถ้าอาการสึกแค่นี้ผมว่าโอ้โห สบายๆครับ ใช้งานได้เป็นพันกิโลแน่นอน คราวนี้มาดูในเรื่องของการออกแบบกันบ้างนะครับ ซึ่งก่อนอื่นเลยก็เดี๋ยวเรามาดูกันแบบรอบทิศทางกันนะครับ เพราะว่ารองเท้าวิ่งคู่นี้ไม่ได้ทำคลิปแกะกล่องให้เพื่อนๆได้รับชมตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับ ก็คือได้รองเท้ามาก็นำไปใช้ลงทำการแข่งขันจริงเลย ไม่ได้มีเวลาถ่ายคลิปอะไรนะ ก็ดูสภาพรองเท้าตอนนี้นะครับ ตอนนี้ข้างเท้าด้านนอกนะครับ ด้านหน้า ข้างเท้าด้านใน ด้านหลัง และในส่วนของด้านบนนะ แล้วก็ในส่วนของพื้นเอาโซนะครับ ก็ถือว่าเป็นการออกแบบที่ลงตัวมากๆนะครับ สิ่งที่ผมชื่นชอบสิ่งแรกเลยก็คือเรื่องของสีสันครับ คือสีเนี่ยออกไปทางแบบว่าชมพูแดงๆ น่าจะอยู่ในโทนของสีแดงคอเรลนะครับ ก็ถือว่า ทำออกมาได้สวยงามมากๆเลย และในส่วนของ upper ที่มีความโดดเด่นในเรื่องของสีสันแล้วนะครับ สิ่งที่ผมชื่นชอบก็คือการออกแบบลิ้นรองเท้าเนี่ยให้มันเชื่อมต่อกันนะก็เลยทำให้รองเท้าคู่นี้ดูออกจะมีความทันสมัยนะครับ แล้วก็รวมถึงเรื่องของจังหวะจะโคนในเรื่องของช่องระบายอากาศเห็นไหมครับมันก็จะมีการ เสริมโครงสร้างไว้ด้วยนะตรงที่มันเป็นแถบๆแบบนี้ จังหวะจะโคนเขาดีนะครับ จังหวะจะโคนถือว่าทำได้ดีมาก upper เหมือนจะเป็น 2 ชั้นนะก็คือเขาจะมีการประกบนะไอส่วนตรงบริเวณตรงเนี้ยมันจะมีการประกบในส่วนของตรง heel counter เนี่ยตรงนี้ถ้าเราจะเห็นเนี่ยมันจะมีรอยตะเข็บอยู่ตรงนี้นะครับแต่จริงๆเนี่ยเขาเหมือนเขารีดกาวไว้นะเขารีดกาว แล้วก็มีตะเข็บตรงเนี้ยนิดนึงนะครับสองฝั่งนะแล้วไอ้ตะเข็บตรงเนี้ยน่ารักมากเลยเขาก็ทำเป็นตะเข็บแบบ gimmick gimmick ไว้ นะก็ถือว่าเป็นการออกแบบที่ ดูเรียบง่ายดี แล้วก็มีความทันสมัย งานเย็บงานประกอบงานกาวต่างๆ ถือว่าทำออกมาได้เนียบนะแล้วก็มีการจับคู่สีระหว่างสี อันนี้ผมน่าจะอยู่ในโทนของสี ปะการังหรือว่าสี coral นะครับแล้วก็ในส่วนของตรงบริเวณโฟม DNA Go ตรงเนี้ยก็จะออกเป็นสีโอรสนิดนึงนะก็คือสีมันก็จะ drop drop อ่อนๆลงมานะครับแล้วก็จะมีสีขาวตรงบริเวณโฟมชั้นล่างก็คือ DNA Flash เวอร์ชัน2นะแล้วก็มีสีคู่ตรงข้ามตรงบริเวณแผ่นไนลอนนะไนลอน Speed Volt Plate ตรงนี้นะก็จะ ทำให้รองเท้าคู่นี้มันดูแบบว่าไม่ได้เรียบอย่างเดียวนะก็จะมีแบบ ลูกเล่นนิดๆหน่อยๆให้ ซึ่งตอนที่มันมาใหม่ๆเนี่ยคู่นี้ถือว่าสวยมากๆนะแต่คู่นี้ผ่านการใช้งานเกือบ100กิโลแล้วนะผ่านไปประมาณ80 กว่ากิโลเนี่ยมันก็เก่าเป็นธรรมดาและอีกอย่างหนึ่งคือเวลาใช้งานเสร็จผมก็จะซักนะครับก็เลยทำให้สีอาจจะดู drop ลงไปบ้าง แต่โดยส่วนตัวแล้วผมก็ยังชื่นชอบอยู่นะครับคือรองเท้าคู่นี้มีข้อดีในเรื่องของโครงสร้างนะครับโครงสร้างถือว่าเขาออกแบบโครงสร้างของรองเท้าได้ค่อนข้างดีเลยนะมีทรงที่ค่อนข้างสวยงามนะแล้วก็รูปทรงการออกแบบถือว่าทันสมัยมากๆเลยนะครับ ดังนั้นถ้าจะให้คะแนนสำหรับรองเท้าคู่นี้นะครับเต็ม 10 นี้อันนี้ผมให้เต็ม 10 เลยนะถือว่ามีในเรื่องของความโดดเด่น และก็ในเรื่องของความทันสมัยรวมถึงงานประกอบต่างๆเนียบมากๆนะดูพรีเมียมมากๆ ดังนั้นให้เต็ม 10 ไปเลยนะครับและนี่ก็คือทั้งหมดของการออกแบบนะครับ คราวนี้เดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องของความรู้สึกในการสวมใส่กันบ้างนะครับ ว่าตอนที่ลองสวมใส่รองเท้าวิ่งคู่นี้ครั้งแรกจะให้ความรู้สึกเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ต้องขอย้อนกลับไปเมื่อเดือนที่แล้วนะครับที่ผมได้นำรองเท้าวิ่งคู่นี้ไปใช้ลงทำการแข่งขันวิ่งครั้งแรก ก็ถือว่าเป็นการ first run เลยนะครับ ช่วงแรกในการสวมใส่เนี่ยยอมรับว่าอาจจะสวมใส่ยากสักนิดนึง โดยเฉพาะตรงบริเวณลิ้นรองเท้าที่เชื่อมต่อกันทำให้การสอดเท้าอาจจะยาก แต่พอเราสอดเท้าเข้าไปแล้ว พร้อมกับปรับเชือกรองเท้าอีกสักนิดก็จะสัมผัสถึงความกระชับของรองเท้าคู่นี้ได้เป็นอย่างดี ส่วนวิธีการเลือกไซส์รองเท้าวิ่งคู่นี้ เนื่องจากว่ารองเท้าวิ่งคู่นี้จะมีความกว้างตรงบริเวณหน้าเท้าเนี่ยเป็นลักษณะเรียวแคบหรือที่เราเรียกง่ายๆว่าหน้ากว้างแบบดีนะครับ ดังนั้นเนี่ยวิธีการเลือกไซส์รองเท้าเนี่ยง่ายนิดเดียว ก็เพียงแค่เราเผื่อไซส์จากความยาวเท้าของเราเพิ่มไปอีก2เซนติเมตรแล้วแปลงมาตราส่วนให้เป็นไซส์ US ก็จะได้ไซส์รองเท้าที่เราต้องการนะครับยกตัวอย่างเช่นอย่างของผมเองเนี่ยความยาวเท้าอยู่ที่ 26เซนติเมตรนะครับดังนั้นเพิ่มไปอีก2เซนติเมตรก็จะเป็น 28เซนติเมตรนะฮะแล้วก็แปลงเป็นมาตราส่วน US ก็จะอยู่ที่ไซส์ 10 นั่นเองนะครับก็จะได้รองเท้าคู่นี้ที่เข้ากับเท้าเรามากที่สุด ความพิเศษของ BrooksHyperionMax3 ก็คือเป็นรองเท้าวิ่งที่สามารถใช้งานได้ทันที โดยที่ไม่ต้องรอนวดนะครับ อย่างตอนที่ผมได้นำรองเท้าวิ่งคู่นี้ไปใช้ลงทำการแข่งขันวิ่งที่งาน Bangsaen42 เป็นครั้งแรกเนี่ยก็ไม่ได้รอนวดอะไรเลยนะครับ เอาไปจ็อกกิ้งดูก็รู้สึกว่าตัวโฟมให้ความรู้สึกเป็นมิตรมากๆ ไม่ได้นุ่มยวบจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้แข็งกระด้างจนเกินไป ยังให้การตอบสนองได้ดีด้วย และความพิเศษของรองเท้าวิ่งคู่นี้อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของความมั่นคง ซึ่งอันเนี้ย Brooks ทำได้ดีในรองเท้าวิ่งหลายๆรุ่นของ Brooks เองนะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะมีการนำตรงบริเวณตรงนี้ออกไปนะคว้านตรงนี้ออกไปเนี่ย ซึ่งส่วนใหญ่แล้วรองเท้าหลายๆค่ายที่ทำในลักษณะเนี้ยจะมีอาการล้มใน ก็คือเวลาเราใส่ไปปุ๊บวางเท้าไปปั๊บมันก็จะ เอียงล้มเข้าด้านในอย่างนี้ ซึ่งถ้าคนที่มีภาวะเท้าล้มแบบผมเนี่ย ถ้าเจอสภาพรองเท้าแบบเนี้ยมักจะแหยงตั้งแต่แรกแล้วก็คือโอ้ใส่แล้ววิ่งอาจจะวิ่งไกลไม่ได้ แต่สำหรับ Brooks คู่นี้ วางเท้าไปปุ๊บ ให้ความมั่นคงได้ดีมากๆ ถามว่ามันล้มในไหม ผมว่าในช่วงแรกเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ถึงกับรู้สึกขนาดนั้น แต่ตอนเนี้ยพอผ่านการใช้งานไป 80 กว่ากิโลเมตรแล้วเนี่ยผมลองเอามาสวมใส่เดินดู ผมก็ยังรู้สึกว่ายังคงให้ความมั่นคงได้ดี ถึงแม้ว่าตัวโฟมมันจะเริ่มมีความยืดหยุ่นมากขึ้นกว่าตอนที่สวมใส่ครั้งแรกตอนที่งาน Bangsaen42 นะ แต่ถ้าเอาจริงๆเนี่ยถามว่ามันล้มในจนมันทำให้เท้าแบบว่าล้มเอียงเข้าด้านในแบบนี้เยอะไหม อันนี้ไม่เลยนะครับ ถือว่า Brooks เนี่ยเขาออกแบบรองเท้าวิ่งได้ดีมากๆ โดยเฉพาะในเรื่องของความมั่นคงนะครับ นอกจากจุดเด่นในเรื่องของความมั่นคงแล้วนะครับรองเท้าวิ่งคู่นี้ก็มีประสิทธิภาพที่มีความใกล้เคียงกับรองเท้าวิ่งแนว super shoes ถ้าดูจากรูปทรงของเขาแล้วเนี่ยก็เอาจริงๆนะแค่ตรงเนี้ยถ้าเป็นแผ่นคาร์บอนจริงๆเนี่ยก็คือ super shoes ดีๆเลยนะแต่ที่เขาคือใช้แผ่นไนลอนนะครับแล้วด้วยความที่ว่าตัวโฟมที่มันมีความหนาอย่างเงี้ยมันก็จะช่วยในเรื่องของการรองรับแรงกระแทกได้ดี การที่เขาใช้โฟม 2 ชั้นนะครับโดยเฉพาะในส่วนของโฟมชั้นบน DNA Go เนี่ยก็จะมีความนุ่มนุ่มที่สุดก็จะช่วยในเรื่องของการรองรับแรงกระแทก ส่วนโฟมชั้นล่างที่เป็น DNA Flash เวอร์ชัน2เนี่ยจะมีความแน่นก็คือไม่ได้นุ่มมาก มันก็จะช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างความมั่นคง ในส่วนของความดีดเด้งอาจจะสู้แผ่นคาร์บอนไม่ได้ แต่ในเรื่องของความกระด้าง เวลาวิ่งในระยะไกลๆเนี่ยความกระด้างมันน้อยกว่า และก็อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้การวิ่งมันค่อนข้างที่จะสนุกก็คือในส่วนของตรง ล็อกเกอร์ข้างหน้าตรงนี้เนี่ย ใครที่เป็นนักวิ่งที่อาจจะไม่ได้ควงขาสวยๆนะครับอาจจะวางแบบเท้าแล้วแตะไปเนี่ยตรงนี้มันจะกลิ้งได้ง่ายไม่เสียแรงจนเกินไปนะครับก็คือพอแตะแล้วก็กลิ้งแล้วมันไปได้สุดเอาแบบนี้เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบกับรองเท้า Brooks รุ่นอื่นบ้างนะอย่างรุ่นนี้ที่ผมเคยสวมใส่ลงทำการแข่งขันวิ่งที่ยะลามาราธอนนะ42เหมือนกันนะ2คู่นี้ความแตกต่างนะครับก็ถ้าเราดูในส่วนของตรงบริเวณล็อกเกอร์ตรงเนี้ยมันมีอยู่นิดเดียวนะแล้วก็มันกินตรงบริเวณ ตรงพื้น ตรงเนี้ยเห็นไหมมันเป็นระนาบเดียวกันเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเวลาใครที่ลงแบบ overstride ลงด้วยส้นเท้าตรงเนี้ยเราจะรู้สึกว่ามันแข็งแข็งกระด้างนิดนึง แล้วเวลาพอลงมาแบบนี้มันก็จะแบบแน่นๆนะ พอมาข้างหน้ากว่าจะกลิ้งไปมันใช้เวลานานมากนะจะไม่เหมือนกับตัวนี้ ตัวนี้คือลง overstride ได้นะครับจะนุ่มนวลกว่าจะให้ความรู้สึกนุ่มนวลกว่าแล้วก็พอกลิ้งไปตรงนี้จะเห็นว่าความโค้งนี่ถ้าเปรียบเทียบ ความโค้งตรงนี้มันจะกินความโค้งมากกว่าพอกินความโค้งมากกว่ามันก็กลิ้งได้สุดมากกว่าดังนั้นใครที่ควงขาไม่สูงไม่มีปัญหาเลยคู่นี้แตะมันกลิ้งให้กลิ้งให้ตลอดข้อสำคัญก็คือช่วยประหยัดพลังงานได้ด้วยนะครับเดี๋ยวเอาอีกคู่หนึ่งมาเปรียบเทียบกัน Ghost17 คู่นี้ Ghost17 จะเห็นว่าทรงของเขา เนี่ยโค้งตรงบริเวณข้างหน้าล็อกเกอร์เนี้ยแทบจะน้อยสุดนะถ้าเปรียบเทียบกัน นะน้อยสุดเลย นะครับเอา3คู่มาวางแบบนี้นะดังนั้นเนี่ยคู่นี้เหมาะสำหรับในการซ้อมนะ เพราะว่ามันจะได้ใช้แรงนะใช้กล้ามเนื้อนะถ้าใช้แข่งก็จะเสียเปรียบเพราะว่า มันโค้งได้น้อยนะครับ พอโค้งมานิดนึงแล้วก็ต้องถีบออกไปสิ่งที่เห็นถึงความแตกต่างเมื่อนำไปใช้งานอย่างหนักหน่วงเป็นระยะเวลายาวนานเนี่ย BrooksHyperionMax จะได้เปรียบในเรื่องของการระบายอากาศเพราะว่าในส่วนของ Upper อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับก็จะมีช่องระบายอากาศแล้วก็ผ้าแบบว่าจะมีความบางมากกว่าอีก2รุ่นนะครับอย่างGhost17 คู่นี้เนี่ยเราจะเห็นว่า ผ้าจะเป็นแบบมีการบูดนวมบางๆอยู่ด้านในนะครับมันจะเหมือนลักษณะเป็น2ชั้นเวลาสวมใส่ไปแล้วเนี่ยในช่วงแรกมันจะมีอาการร้อนเท้าเพราะว่ามันจะไม่ค่อยระบายอากาศได้ดีสักเท่าไหร่นะรวมถึงคู่นี้ด้วยนะครับ2คู่นี้นะอย่าง GlycerinMax คู่นี้ก็เหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าจะมีช่องระบายอากาศเล็กๆแบบนี้นะแต่ข้างในก็จะบูดนวมนะ2ชั้นเหมือนกันลักษณะแบบนี้เห็นไหม เนี่ยซึ่งมันจะมีปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาฝนตกนะครับถ้าฝนตกเมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะอมน้ำนะจะอมน้ำเลยทั้งสองคู่นะก็จะทำให้เป็นภาระในการวิ่งในระยะไกลนะครับอย่างคู่นี้เนี่ยผมเคยนำไปวิ่งที่ ตอน ยะลามาราธอนเนี่ยรู้สึกฝนไม่ตกนะแต่ตอนที่นำไปวิ่งที่งานภูเก็ต 100K Ultra Marathon เนี่ยก็เจอฝนปรากฏว่าพอฝนตกปุ๊บเนี่ยมันก็อมน้ำนะอมน้ำก็รองเท้ามันก็มีน้ำหนักเยอะอยู่แล้วพอมันอมน้ำโอ้วิ่งยากวิ่งลำบากเข้าไปอีกนะครับส่วนคู่นี้ตอนที่รีวิวที่จังหวัดพังงาเนี่ยตอนนั้นฝนตกพอดีเลยผมก็บอกว่ามันจะมีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของแผ่น insole ด้านใน นะแผ่น insole ของ Ghost17 เนี่ยมันจะเป็นในลักษณะแบบนี้ มันจะอมน้ำด้วยนะครับ ตัวแห้งช้าที่สุดก็คือตัวแผ่น insole นะครับอันนี้เจอปัญหานะดังนั้นเนี่ย Ghost17 จะไม่เหมาะในการนำไปวิ่งในช่วงที่เจอฝนนะครับในช่วงฤดูฝนเนี่ยอันนี้ให้เลี่ยงเลยนะครับส่วนตัว GlycerinMax ก็เหมือนกันนะ แผ่นเหมือนกันเลยแผ่น insole เหมือนกันนะครับ ก็จะมีปัญหานะก็จะมีปัญหาเวลาเจอฝนตกนะครับอันเนี้ยก็ควรที่จะเลี่ยงนะครับแต่ส่วน BrooksHyperionMax เนี่ย ผมไม่มั่นใจอ่ะอยากแกะออกมาดูอ่ะ ลองแกะไหม อ๋อมันคนละแผ่นไม่ต้องแกะดีกว่ามันก็ติดกาวไว้ แผ่นมีความบางกว่านะไม่ได้หนาไอตัวนี้หนากว่านะครับแผ่นมีความบางกว่าแล้วก็ในส่วนของ upper ก็มีความบางกว่าด้วยดังนั้นในเรื่องของการระบายอากาศนะระบายความร้อนแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเวลาเจอฝนเนี่ยในส่วนของ upper ก็จะไม่อมน้ำคราวนี้มาปิดท้ายในเรื่องของการยึดเกาะนะครับก็ถือว่า BrooksHyperionMax คู่นี้เนี่ยให้การยึดเกาะได้เป็นอย่างดีในทุกสภาพพื้นผิวในส่วนของพื้นยางที่เป็น ยาง Road Track Rubber เนี่ยก็ มีความทนทานนะครับถ้าเพื่อนๆดูจากรอยสึกเนี่ยมีแค่ตรงเนี้ยเท่านั้นเองนะข้างเท้าด้านนอกนะครับข้างเท้าด้านในยังไม่มีปัญหานะผมอาจจะเป็นคนที่ลง overstride นะฮะมันก็เลยแบบว่าสึกแต่คือสึกน้อยมากนะครับตอนที่เอาไปวิ่งที่งาน Bangsaen42 เนี่ย ตอนนั้นแทบไม่มีอาการสึกเลยนะคือแบบว่ายังเห็นแบบเป็นเส้นเป็นเส้นแบบนี้แต่พอเอาไปที่งานโคราชมาราธอนเนี่ยมันเริ่มสึกเพราะว่าพื้นถนนของโคราชมาราธอนส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นพื้นคอนกรีตนะก็จะสึกค่อนข้างที่จะเร็วนิดหนึ่งนะครับแต่โดยส่วนตัวผมมองว่าเขาให้พื้นยางมาเยอะนะความหนาถ้าดูด้วยสายตาเนี่ยให้มาประมาณ2มิลลิเมตรเนี่ยซึ่งถือว่า ยังใช้ได้อีกนานนะถ้าความทนทานขนาดนี้นะครับซึ่ง Brooks เองเขาก็มีข้อดีมีจุดเด่นในเรื่องของความทนทานอยู่แล้วนะครับถ้ามาดูอย่างGhost17 คู่นี้นะคู่นี้ก็ใช้งานเกือบ100กิโลแล้วนะครับก็เนี่ยแทบไม่ได้มีอาการสึกเลย นะสึกน้อยมากแถมความหนาของ พื้นยางนะให้มาเยอะนะให้มาหนากว่า Hyperion Max ด้วยนะครับมาดูของ GlycerinMax GlycerinMax นี่คือทนทานมากๆนะครับคู่นี้ก็เกือบ100กิโลแล้วนะ แล้วก็ความหนาของพื้นนะให้มาเยอะ ผมว่าน่าจะอยู่ที่3มิลนะ3มิลลิเมตรเนี่ยถือว่าทนมากๆนะครับคือเอาง่ายๆ2คู่นี้ก็ทนแล้วนะ อันนี้ขนาดบางๆ2มิล ยังทนเลยคือไม่ต้องอันนี้เลยไม่ต้องกังวลเลยนะครับในเรื่องของการใช้งานนะครับใช้งานได้อย่างเต็มที่เลยนะครับสำหรับ BrooksHyperionMax นะครับ แล้ว BrooksHyperionMax3 คู่นี้เหมาะสำหรับใครบ้างและเหมาะสำหรับการใช้งานในรูปแบบไหนบ้างก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่ารองเท้าวิ่งคู่นี้เนี่ยเขาเป็นรองเท้าวิ่งแนว Super Trainer นะก็จริงๆแล้วเนี่ยเหมาะสำหรับทุกๆคนอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่เพิ่งเริ่มฝึกวิ่งใหม่ๆรวมถึงคนที่มีประสบการณ์มีทักษะการวิ่งอยู่แล้วแต่ผมมองว่านะครับถ้าจะโฟกัสจริงๆเนี่ยจะเหมาะสำหรับคนที่มีประสบการณ์นะแล้วก็มีทักษะการวิ่งอยู่แล้วและอยากจะพัฒนาตัวเองไปสู่ความเป็นเลิศนะครับก็สามารถนำรองเท้าวิ่งคู่นี้เนี่ยมาใช้ในการฝึกซ้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นการซ้อมใน ระยะไกลก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับเพราะว่าด้วยโฟมที่มันค่อนข้างที่จะหนานะก็จะช่วยในเรื่องของการ support รองรับแรงกระแทกได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ในส่วนของตรงพื้นทรง rocker เนี่ยมันก็จะกลิ้งเท้านะครับจะช่วยในเรื่องของการประหยัดพลังงานได้ด้วยนะครับแล้วก็สามารถนำมาใช้ในการทำความเร็วได้ด้วยนะครับเพราะว่าโฟมก็ให้การตอบสนองได้ดีแล้วก็การที่เขามีแผ่น nylon plate ตรงนี้นะครับก็จะช่วยทำให้ทำ speed work ได้ดีด้วยนะครับแล้วก็เหมาะสำหรับการนำมาใช้ซ้อมแทนรองเท้าแนว super shoes นะครับเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันรองเท้าแนว super shoes ในบางครั้งจะมีอายุการใช้งานที่ค่อนข้างน้อยนะครับดังนั้นเนี่ยเรานำรองเท้าวิ่งคู่นี้มาใช้แทนนะในการฝึกซ้อมที่ต้องใช้ความหนักหน่วงนะเพื่อที่จะพัฒนาความเป็นเลิศของเรานะครับแล้วนำรองเท้าวิ่งแนว super shoes ไปใช้ในวันแข่งนะครับอันนี้จะเหมาะสมที่สุดนะครับ มาดูในเรื่องของราคากันบ้างนะครับ BrooksHyperionMax3 ราคา 5,900 บาท เพื่อนๆสามารถหาซื้อรองเท้าวิ่งคู่นี้ได้ที่ร้าน Left Runner ทุกสาขาทั่วประเทศ และยังสามารถสั่งซื้อผ่านทางออนไลน์ได้ที่ www.left.co.th และเพื่อความสะดวกยิ่งขึ้น เพื่อนๆสามารถสั่งซื้อรองเท้าวิ่งคู่นี้ด้วยการกดลิงก์ตรงมุมซ้ายล่างของจอ ซึ่งผมได้ปักตะกร้าไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ และไว้วางใจได้เลยนะครับสำหรับลิงก์ที่ผมได้ปักตะกร้าให้กับเพื่อนๆไปนะครับมาจากทางร้าน Left Runner จาก Shopee โดยตรง ดังนั้นเพื่อนๆได้สินค้าของแท้แน่นอนนะครับและพิเศษไปกว่านั้นก็คือว่าจะมีช่วง flash sale ให้กับเพื่อนๆด้วยก็คือจะได้ราคาพิเศษ บวกค่าขนส่งอีกนิดหน่อย ยังถูกกว่าราคาป้ายด้วยซ้ำนะครับดังนั้นรีบจับจองเป็นเจ้าของได้เลยนะครับช้าหมดอดไม่รู้ด้วยนะครับ และเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้สำหรับ BrooksHyperionMax3 คู่นี้ก็คงจะมีแต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับ ก็หวังว่าข้อมูลที่ผมได้นำเสนอให้กับเพื่อนๆไปในวันนี้ ก็น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้สามารถเลือกซื้อจับจองเป็นเจ้าของรองเท้าวิ่งคู่นี้ได้ง่ายขึ้นนะครับ และผมก็ต้องขอขอบคุณทาง Brooks Thailand ที่ได้ส่งรองเท้าวิ่งคู่นี้มาให้ผมได้รีวิวให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันในครั้งนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ โอเคครับ เรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ก็คงจะมีแต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วในสัปดาห์หน้าผมจะมีคลิปอะไรมานำเสนอให้กับเพื่อนๆ ก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับ ส่วนในวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน แล้วพบกันใหม่ เจอกันที่เส้นชัยนะครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว เย้ วู้